สวัสดีครับ เรามาดูการสร้างชิ้นงานนะครับ โดยใช้โปรแกรม Solid Works นะครับ ซึ่งโมเดลที่เอามา ให้นักศึกษาลองฝึกทำก็คือเป็นโมเดลลักษณะนี้ เป็นหน้าแปลนนะครับ ถูกเชื่อมต่อกับ ท่อในลักษณะตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบ ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์บอกขนาดนะ เผื่อเอาไว้นักศึกษาไว้ทำตามนะครับ เรามาดูวิธีการทำว่าโมเดลนี้มีลำดับขั้นตอนการทำในลักษณะไหนนะครับ เริ่มต้นนะเรา new part ขึ้นมาก่อนเลย นะครับ ตัว dimension ในแบบนี้นะเราจะใช้เป็น มิลลิเมตรนะครับ เริ่มต้นนะเราดูที่ระนาบ front ก่อนนะครับ เราดูที่ระนาบ front ก่อน เพื่อให้มันตรงกับ drawing ที่เราเอามาฝึกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นเราก็ไปที่ sketch line ออกมาก่อนนะครับ ครับใส่ขนาดเข้าไปตาม drawing นะครับ โอเค เมื่อเราได้สเก็ตออกมาแล้วนะ เราไปที่แท็บ Feature เพื่อ ทำการ sweep ให้เป็นลักษณะท่อนะครับ ไปที่เมนู sweep แล้วเลือกคำสั่ง Circular Profile ตัวนี้นะครับ กำหนดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเข้าไปนะครับ ในตัวนี้เราใช้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 100 มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็เลือกเส้นโปรไฟล์ที่เราได้สร้างขึ้น ในลักษณะนี้นะครับ โอเค เมื่อเราได้แล้วทีนี้เรากำหนดค่าความหนาของแนวท่อของเราครับ มาที่คำสั่ง Thin Feature นะครับ โอเค แนวท่อของเรานะเป็น แบบ ความหนาด้านในเรากลับทิศทางมาด้วยตรงนี้นะครับ กำหนดความหนาเข้าไปอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร ในลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราเช็คดู โมเดลแล้วโอเคแล้วเรากดเครื่องหมายถูก โอเคต่อมาเราทำหน้าแปลนนะครับเข้าไปสเก็ตที่บริเวณนี้แล้วกด New Sketch นะครับ สร้างวงกลมวงใหญ่และวงกลมวงเล็กมาด้วยนะครับ เพื่อให้มันเกิดรูที่บริเวณ หน้าตัดท่อตรงนี้เนาะ นะครับกำหนดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเข้าไปนะ <coughs> วงนอกเท่ากับ230นะครับ ในลักษณะนี้ ครับ แล้วก็ไป extrude ออกมานะครับ เราดูลักษณะนะ ทิศทางมันออกมาด้านนี้อ่ะเรากำหนดกับทิศทางมันเข้าไป นะครับ ทางเข้าไประยะความหนาของแปลนตัวนี้อยู่ที่20 มิลลิเมตร แล้วกดโอเคนะครับ ต่อมา เราทำการเจาะรูเนาะ ไปที่ New Sketch ตรงที่หน้าแปลนที่เราสร้างขึ้นนะครับ กำหนดรูเข้าไปนะ รูที่ตาม Drawing เขากำหนดมาให้ก็คือขนาด 20 มิลลิเมตรนะครับเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง โอเคนะครับ ขนาดอยู่ที่190 นะครับเป็น diameter เนาะ diameter 190 เพราะฉะนั้นเรากำหนดตรงนี้ เป็น 190 เนาะ2ก็คือเป็นหารด้วย 2 เป็นรัศมีนะครับ โอเคประมาณนี้ เราทำการใช้คำสั่ง Circular Sketch นะครับเพื่อทำการหมุนรอบ ให้มันได้4รูนะครับ ไปถึงเลือกเส้นตรงนี้เลยนะครับ ในลักษณะนี้นะมันจะ detect เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้ให้เราอัตโนมัตินะครับเรามีหน้าที่เลือกเส้น ก็คือเส้นที่เราเส้นโปรไฟล์ที่เราสร้างขึ้นตัวนี้เรากำหนดขนาดว่าเราต้องการจำนวนทั้งหมดกี่รูในตรงนี้นะครับอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนทั้งหมุนรอบก็คือ360องศานะครับวงกลม1วงเนาะ เมื่อเช็คดูแล้วนะครับกดโอเคไป นะ ไปที่ feature แล้วกด extrude cut ครับ ไปคัดเข้าไป 20 มิลลิเมตรนะครับ ได้มาแล้วลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อมานะเราสร้างแปลนหน้าตรงนี้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้เราเลือกสี่เหลี่ยมที่เป็นลักษณะของ Center Rectangle นะครับ เพื่อที่เวลาเราสเก็ตนะ มันจะได้เป็นออกจากจุดศูนย์กลางนะ สี่เหลี่ยมของเราในลักษณะนี้นะครับ กำหนดไปขนาดมันเป็น 200 มิลลิเมตรคูณ 200 มิลลิเมตรนะครับ เราสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้โดยการกด Ctrl ค้างไว้ 2 เส้นแล้วกด เท่ากับ ตรงนี้นะครับ ก็คือกด Ctrl ค้างเราเลือกเส้นด้านกว้างแล้วก็เส้นด้านยาวนะครับ กดเท่ากับตรงนี้ มันจะบังคับให้2เส้นที่เรากำหนด dimension เนี่ยมีขนาดเท่ากันเราลองเช็คดูได้ครับเห็นไหมครับ นะ โอเคนะครับ ตรงนี้เราสเก็ตรูของ แนวท่อตรงนี้ก่อนนะครับ หันด้านกลับความหนาทั้งหมด 20 มิลลิเมตรเช่นกัน นะครับ เราจะได้มาลักษณะแบบนี้ นะครับเราทำการ fillet นะโดยใช้คำสั่ง fillet ตัวนี้ กำหนดขนาดอยู่ที่เท่ากับ R 20 นะครับ เปลี่ยน R ตรงนี้เป็น 20 มิลลิเมตร นะครับเราเลือกมุมที่เราต้องการ fillet นะครับ นี่ 20 เราจะได้ลักษณะนี้กดโอเคไป เราทำการเจาะรูด้านบนตรงนี้ต่อเลยนะครับ เท่าที่ดูนะจะเป็นแนวศูนย์กลางร่วมกันตรงนี้เลยนะครับนะ เราทำการ snap มาไว้ได้เลยนะครับ วิธีการ snap ก็คือในโปรแกรม Solid works เนี่ย นะเราเอาเมาส์มา แตะไว้บริเวณส่วนโค้งนะมันจะ snap จุด center มาให้เลยในลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะทำการใช้คำสั่ง mirror นะโดยการสะท้อนสเก็ตตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการ drawing เนาะแต่เส้นสำคัญก็คือเราต้องทำการสร้างเส้น center line มาก่อนนะครับ เส้น center line จะอยู่ที่คำสั่ง line นะครับ กด drop down ลงมาแล้วเลือก center line ตัวนี้นะครับ โอเคครับ กำหนดขนาดของ รูตรงนี้อยู่ที่ R 20ไหมครับ เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 นะครับ ไม่ใช่ R นะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 โอเคครับ ห่างจากจุดนี้ จริงก็คือถ้าเรารวบ center แล้วมันก็คือจะเป็นระยะมาให้ของเราเลยเป็นระยะ 80 ครับโดยอัตโนมัตินะเพราะเราใช้ center ร่วมกับตัวส่วนโค้งตรงนี้แล้วนะครับ นั่นจะทำการ mirror ตรงนี้นะครับ ตัวแรกเขาจะให้เราเลือกเส้นสเก็ตที่เราต้องการจะ mirror และช่องที่ 2 จะเลือกเส้นที่เป็นเส้นอ้างอิงนะครับในการ mirror ตัวแรกเส้นสเก็ตก็คือเราจะเลือกเส้นตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็มาคลิกตรงเส้น mirror above นะครับ ไปเลือกที่เส้น center line ตรงนี้นะครับเราจะทำการสะท้อนมาฝั่งนี้ให้เราเลย เราก็ทำการ mirror อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก 2 วงตรงนี้นะครับ แล้วเลือกเส้น center line ตรงนี้ ทำให้เราสร้างสเก็ตได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ต่อจากนั้นเราทำการเจาะรูไปที่ extrude cut นะครับ หันมาดูนะ ในลักษณะนี้นะครับ เจาะเข้าไป 20 มิลลิเมตรเช็คดูแล้วโอเคเลยนะครับ เราจะได้ ท่อเรามาในลักษณะนี้ จากนั้น เราทำการสร้างตัว ทางแยกก็คือท่อแยกในส่วนบริเวณตรงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าจากตรงนี้นะระนาบที่เราต้องการสเก็ตแนวท่อตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่ระนาบ front นะครับ ใครไม่ชัวร์ดึงระนาบออกมาให้มันกว้างๆไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะได้มองแล้วมันจะได้ดูสังเกตได้ง่าย เวลาเรา จะทำลำดับขั้นต่อไปนะครับ อาจารย์ไปที่ระนาบ front นะครับ กด new sketch มานะ กด normal to ไว้ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แนวท่อของเราจะอยู่ในบริเวณนี้เนาะ โอเคครับนั้นก็จะทำการสเก็ตโดยใช้คำสั่ง เส้นลายมาเหมือนเดิมนะ เราเอาเมาส์นะมาแตะอยู่ที่เส้น center นะ มันจะทำการ snap เส้น center ตรงนี้มาให้เรานะครับ เราก็ทำการสเก็ตต่อได้เลยแบบนี้ ลากขึ้นมา เป็นเส้นตรงตรงนี้นะครับ เราดูขนาดครับ <coughs> ว่าขนาดตรงนี้มีเท่าไหร่ตาม drawing ที่จะแนบให้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 95 นะครับ และเส้นความสูงของท่ออยู่ที่ 115 นะครับ โอเค เราจะได้มาประมาณนี้ เราทำการไปใช้คำสั่ง Sweep Boss ขึ้นมานะครับ หันเป็น โมเดล 3 มิติไว้ คลิกไปที่ Circular Profile นะครับ เลือกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่เราต้องการ ก็คือจาก Drawing อยู่ที่ 80 นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น 80 มิลลิเมตร และเราเลือกเส้นโปรไฟล์ของเราก็คือที่เราสร้างขึ้นตรงนี้คลิกมามันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เนาะซูมเข้าไป สร้างความหนาของชิ้นงานขึ้น โดยการกด Thin Feature ตรงนี้ นะ แล้วกด Direction เข้าไป ความหนาอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร เมื่อเช็คดูความเรียบร้อยแล้ว กดโอเค เราจะได้มาในลักษณะนี้นะครับ ต่อมาเราจะสร้างแปลนหน้าตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ด้าน section area ตรงนี้นะครับ แล้วกด sketch นะก็คือ new sketch ตรงนี้มา กด normal tool ไว้ นะต่อมาเราจะทำการสร้างใช่ไหม เราดูจาก drawing นะ เราก็วาดลองวาดคร่าวๆออกมาในลักษณะนี้นะ ประมาณดูครับนี่เราให้มา snap ไปด้วยก็ได้นะฮะ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค มาในลักษณะนี้นะ ทีนี้เราก็เป็นใช้คำสั่งอื่นๆนะ เช่นพวกคำสั่งเส้นโค้ง คำสั่ง fillet หรือคำสั่งวงกลมเนี่ยทำลักษณะให้มันคล้ายๆนะครับกำหนด dimension ให้มันตรงกับ drawing นะ เรามาดูกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ R50 นะท่านก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 50 นะครับ ตรงนี้ R50 โอเค ได้ R50 มานะครับ โอเคไว้ ครับ ผมไปของเรา R20 นะครับ ตรงนี้จะเป็น R20 นะอาจารย์เปลี่ยนตรงนี้เป็นขนาด 20 โอเค นะครับเห็นไหมครับ เราจะได้ลักษณะที่มันใกล้เคียงกับตัว drawing ขึ้นมาแล้ว กำหนดความ กว้างนะครับของ เส้นโค้งที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นะ เมื่อกี้ลักษณะ drawing ของเรามันเบี้ยวเพราะอาจารย์มันยังไม่ได้กำหนดความสัมพันธ์เนาะเมื่อกี้ลักษณะนี้อาจารย์กำหนดความสัมพันธ์ในแนวตั้งฉาก นี่ครับเราสร้างวงกลมเข้าไปที่วงในนะ โอเคครับ เราจะได้ ลักษณะ drawing เป็นตรงกับ drawing ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นนะครับ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็วิธีการก็คือเราก็ทำการสเก็ตนะตัว drawing เนี่ยรอบนอกวงนอกตรงนี้ออกมาแล้วเราทำการ fillet ให้มันตรงกับ drawing ที่เรากำลังทำอยู่ โดยใช้คำสั่งพื้นฐานนะครับ อยู่ที่แท็บสเก็ตนะ ก็จะมีเส้นตรง มีเส้น fillet เนาะแล้วก็มีเส้นวงกลมนะครับทำการสเก็ตตามนี้ เราทำการ extrude ดูครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ต่อมา ไปที่หน้า front เราทำการทำท่อแยกตรงนี้อีกหนึ่งท่อนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ทำการ คัดนะฮะ คัดตัวที่มันเป็นส่วนเกินในลักษณะชิ้นส่วนงานท่อของเราเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ทำการสเก็ตให้เท่ากับ รูของท่อของเราเลยนะฮะเราทำการไปที่ extrude cut ครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ใช้คำสั่งพื้นฐานอย่างเงี้ยคัดไปให้ลักษณะมันกินกับตัวแนวท่อที่มันเกินออกมาอย่างเงี้ยลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะในตัว drawing เขามีการทำ fillet แล้วก็ทำการ chamfer ชิ้นงานนะครับ ก็คือบริเวณหน้าแปลนตัวนี้เขาจะทำการ chamfer นะ เราไปที่คำสั่ง fillet กด drop down ลงมานะ กด chamfer ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น 2 มิลลิเมตรจำนวน 4 รูนะครับ 2 มิลนะครับ เรากดที่ ก็คือหน้าด้านตัวหน้าแปลนท่อนะครับ ก็น่าจะเป็นอยู่ที่ fillet ตรงนี้หมดนะครับ ตรงหน้านี้ด้วย โอเคนะ จากนั้น fillet นะครับอยู่ที่ R เท่ากับ 5 มิลลิเมตรนะ fillet แล้วก็คำสั่ง fillet นะกำหนดไปที่ 5 มิลลิเมตร นะครับ ด้านนี้ ด้านนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคไป เราก็จะได้ชิ้นส่วนงานของหน้าแปลนกับแนวท่อในลักษณะนี้นะครับ นักศึกษาลองไปทำตามดูได้ครับผม